สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องซากาโมโตะเดย์และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับกลุ่มสเลอร์นะครับผมซึ่งเป็นกลุ่มตัวร้ายหลักของมังงะซากาโมโตะเดย์บอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่มีความแข็งแกร่งในระดับที่สามารถต่อกรกับสมาพันธ์นักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นได้เลยนะครับดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของกลุ่มนี้นะครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงมีสมาชิกกี่คนและเป้าหมายของพวกเขาคืออะไร ซึ่งชื่อเซเลอร์เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อกลุ่มอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่ามันเป็นชื่อที่ทางสมาพันธ์นักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นเอาไว้เรียกอุซึกิหรือว่าหัวหน้ากลุ่มนะครับเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยคือพวกเขาไม่รู้ว่าหัวหน้ากลุ่มเซเลอร์เนี่ยมันคืออุซึกินะครับคืออุซึกิเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหมเวลาเขาทำภารกิจเสร็จสิ้นเนี่ยเขาก็จะทำการกากบาทหรือว่าแบบเป็นตัว X ตรงที่เกิดเหตุนะครับซึ่งพวกสมาพันธ์นักฆ่าเนี่ยก็เลยเรียกนี้ว่าเซเลอร์แต่ชื่อจริงๆของเขาเนี่ยคืออุซึกิเคก็เลยทำให้กลุ่มนี้ถูกเรียกว่ากลุ่มเซเลอร์นั่นเองนะครับหรือบางทีเราก็จะเห็นเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับหรือว่า X นะครับผมโดยกลุ่มเซเลอร์ถูกก่อตั้งขึ้นโดยอุซึกินะครับและพรรคพวกเขาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอัลคามาซึ่งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนโครงการทดลองของ เจ เอ เอ นะครับเพื่อฝึกเด็กกำพร้าให้กลายเป็นนักฆ่าที่แข็งแกร่งโดยมีผู้บริหารคืออาซากินะครับซึ่งเป็นพี่ชายของอุซึกิและอดีตประธานของ เจ เอ เอ อุซึกิได้ทำลายสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้นะครับและช่วยเพื่อนของเขาออกมาหลังจากนั้นก็ก่อตั้งกลุ่มของพวกเขาขึ้นมานั่นเองนะครับโดยสมาชิกที่ช่วยออกมาในตอนนั้นหรือจะเรียกว่าเป็นยุคแรกเริ่มของกลุ่มเซเลอร์เนี่ยก็จะมีกาคุมีฮารุมะมีคุมาโนมิมีโกซูแล้วก็เทนคิวพวกเขาเป็นสมาชิกยุคแรกเริ่มนะครับเพราะว่าสนิทกันตั้งแต่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาเข้ามาแล้วและหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเติมสมาชิกที่มีอุดมการณ์เหมือนกันเข้ามาในองค์กรเรื่อยๆโดยเป้าหมายของเซเลอร์ที่เราได้รู้ในตอนแรกเนี่ยครับก็คือเซเลอร์ต้องการจะทำลาย เจ เอ เอ หรือว่าสมาพันธ์นักฆ่าของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จัดระเบียบสมาพันธ์นักฆ่าใหม่ซึ่งอุดมการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้มีหลายๆคนเห็นด้วยนะครับแล้วก็มาเข้าร่วมกับกลุ่มเซเลอร์แต่ถ้าว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้รู้เป้าหมายจริงๆของกลุ่มเซเลอร์นะครับหรือว่าตัวอุซึกิมันไม่ได้มีแค่การทำลายสมาพันธ์นักฆ่าแล้วก็จัดระเบียบใหม่เท่านั้นนะครับแต่ว่าเป้าหมายจริงๆของเซเลอร์หรือว่าอุซึกิเนี่ยก็คือการทำลายกฎระเบียบของโลกใบนี้ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้อุซึกิรู้สึกเกลียดแค้นโลกใบนี้และอยากทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เริ่มมาจากการตายของอาคาโอะริออนอุซึกิเป็นคนลงมือฆ่าอาคาโอะเองนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าอุซึกิกับอาคาโอะได้หนีไปด้วยกันนะครับเนื่องมาจากอุซึกินะโดนหมายหัวจากสมาพันธ์นักฆ่าและอุซึกิกับอาคาโอะก็ถูกจัดฉากให้มาสู้กันนะครับโดยอาซากิจ้างวานนะครับว่าให้ไปฆ่าคนคนหนึ่งถ้าเกิดว่ารับภารกิจนี้ทำสำเร็จเนี่ยเขาจะยอมปล่อยพรรคพวกของอุซึกิที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาเข้ามาอุซึกิก็เลยรับภารกิจนี้ส่วนทางอาคาโอะก็รับภารกิจของอีกคนมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ปิดหน้าปิดตาไม่รู้ว่าต้องมาสู้กันนะครับจนสุดท้ายอุซึกิก็เป็นคนฆ่าอาคาโอะได้และเขาก็ได้รับรู้ความจริงว่าคนที่เขาฆ่าไปเนี่ยคืออาคาโอะนะครับอุซึกิเนี่ยมองอาคาโอะว่าเป็นคนที่อ่อนโยน มากๆเป็นคนที่ไม่อยากให้เขามือเปื้อนเลือดที่สุดคนแบบอาคาโอะไม่ควรจะตายเลยและในตอนนั้นอุซุกิก็ถูกสังหารโดยซากาโมโตะนะครับแต่สังหารไม่สำเร็จนะครับเนื่องมาจากอุซุกิเนี่ยมีร่างกายที่พิเศษกว่าคนทั่วไปก็คืออวัยวะร่างกายข้างในของเขาเนี่ยมันสลับด้านกันก็เลยทำให้กระสุนปืนไม่โดนจุดตายทำให้เขาเนี่ยรอดมาได้นะครับซึ่งตอนที่เขารอดมาเนี่ยเขาก็พยายามขอความช่วยเหลือแล้วเขาก็เห็นคนทั่วไปที่มองเขาด้วยความกลัวคืออยากจะมาช่วยนะแต่ว่าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยอุซุกิก็เริ่มคิดนะครับว่าโลกเบื้องหน้ากับโลกเบื้องหลังมันก็ไม่ต่างกันเลยทำไมนักฆ่าต้องปกป้องคนพวกนี้ด้วยแล้วทำไมคนดีๆแบบอาคาโอะถึงต้องตายอาคาโอะเป็นคนเดียวที่ยื่นมือมาช่วยเขาแต่คนพวกนี้ที่ไม่ยื่นมือมาช่วยเขาหรือแม้แต่คนที่เลวร้ายชั่วอย่างอาสกิถึงไม่ตายซึ่งจุดนี้มันก็เป็นจุดพลิกผันของอุซุกินะครับที่ทำให้เขาโกรธแค้นต่อโลกใบนี้มองว่าโลกใบนี้มันไม่ยุติธรรมคนดีตายส่วนคนที่เขามองว่าไม่ดีเนี่ยกลับมีชีวิตอยู่อุซุกิได้ทำการไปทำลายบ้านพักเด็กกำพร้าเอาเข้ามานะครับแล้วก็ช่วยพรรคพวกของตัวเองออกมาได้แล้วก็ก่อตั้งเป็นกลุ่มองค์กรของตัวเองขึ้นมาที่เราเรียกกันว่าสเลอนั่นเองนะครับโดยมีเป้าหมายอยู่ที่การทำลายโลกใบนี้เลยนะครับอุซุกิเนี่ยได้ทำการเข้าไปสังหารผู้บริหารสมาพันธ์นักฆ่าแล้วก็เข้าควบคุมส่วนกลางนะครับรวมถึงมีการประกาศให้กับประชาชนทั่วประเทศญี่ปุ่นรับทราบนะครับว่ามันมีสมาพันธ์นักฆ่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นด้วยที่คอยทำงานในโลกเบื้องหลังซึ่งนายกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมายืนยันเองนะครับว่าที่พวกสเลอพูดมันคือความจริงก็คือในตอนนี้พวกสเลอเนี่ยสามารถเข้าควบคุม เจ เอ เอ หรือว่าสมาพันธ์นักฆ่าของประเทศญี่ปุ่นได้อย่างเป็นทางการนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็ก่อตั้งสมาพันธ์นักฆ่าใหม่ขึ้นมาโดยมีอุซุกิหรือว่าสเลอเนี่ยเป็นหัวหน้าอุซุกิได้เปลี่ยนกฎระเบียบใหม่ทั้งหมดนะครับเขาเนี่ยได้ให้ผู้คนปกป้องตัวเองจากเมื่อก่อนผู้คนเนี่ยจะมีคนอื่นคอยปกป้องแล้วก็ต้องยับยั้งชั่งใจเวลาจะทำอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้อุซุกิบอกว่าถ้าเกิดโกรธใครเนี่ยก็ยิงได้เลยนะครับคือเขาแจกปืนให้กับประชาชนแล้วมีกระสุนสามนัดซึ่งกระสุนสามนัดนี้จะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้จะไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นอุซุกิเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีความป่าเถื่อนแต่ว่าถูกกฎหมายควบคุมเอาไว้อยู่นะครับโลกที่อุซุกิจะสร้างเนี่ยก็คือโลกที่ไร้กฎหมายเป็นโลกที่มีอิสระอย่างแท้จริงนะครับอุซุกิเชื่อว่าถ้าหากมันสามารถก่อตัวของความบริสุทธิ์ของมนุษย์ทำให้แม้ว่าไม่มีกฎหมายมาควบคุมมนุษย์ก็ไม่ฆ่ากันอุซุกิคิดว่าโลกแบบนั้นแหละเป็นโลกที่คู่ควรกับอาคาโอะแต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นไม่ได้มนุษย์ยังคงยิงยังคงฆ่ากันอยู่เพราะรู้ว่าฆ่าคนไม่มีความผิดอุซุกิก็มองว่านี่แหละคือความป่าเถื่อนของมนุษย์ที่มันสมควรจะเป็นแล้วก็ควรปล่อยให้มันล่มสลายหรือพังไปซึ่งนี่ก็คือเป้าหมายของกลุ่มสเลอนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกว่ากลุ่มสเลอสามารถควบคุมสมาพันธ์นักฆ่าของประเทศญี่ปุ่นและไม่ใช่แค่สมาพันธ์นักฆ่านะครับแต่ว่าส่วนกลางหรือก็คือรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นก็อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกสเลอแล้วต่อมาเราก็มาดูสมาชิกทั้งหมดนะครับว่ามีใครกันบ้างซึ่งคนแรกเนี่ยก็คืออุซุกิเค หัวหน้ากลุ่ม หลังจากที่เขาก่อตั้งองค์กรมาแล้ว แล้วก็ปฏิญาณตนว่าเขาจะทำลาย เจ เอ เอ และระเบียบของโลกใบนี้ เขาก็เริ่มออกฆ่าคนในสมาพันธ์นักฆ่าเรื่อยมานะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาก็จะทิ้งเครื่องหมายกากบาทหรือว่าตัว X เอาไว้นะครับผม ซึ่งอุซุกิได้ทำการดำเนินฆ่านักฆ่าไปประมาณหนึ่งในสี่ขององค์กรเลยก็คือเยอะมาก ส่วนความแข็งแกร่งของอุซุกิเนี่ยก็อยู่ในระดับออเดอร์ top top นะครับ แต่อุซุกิจะมีความพิเศษก็คือเขาเป็นคนโลกหลายบุคลิกนะครับ เวลาเขามีเรื่องแบบบาดแผลทางจิตใจ มันก็จะทำให้อุซุกิไปลอกเลียนแบบบุคลิกและความสามารถของคนคนนั้นมา และสามารถใช้ได้ทัดเทียมหรืออาจจะเหนือกว่าเจ้าของด้วยซ้ำก็เลยทำให้เขาเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยอุซุกิสามารถลอกเลียนแบบบุคลิกของทากามูระได้ ซึ่งไม่มีใครในสมาพันธ์นักฆ่าของประเทศญี่ปุ่นต่อกรได้นะครับ จึงทำให้อุซุกิเนี่ยสามารถเข้ายึดสมาพันธ์นักฆ่าและรัฐบาลญี่ปุ่นได้สำเร็จนะครับ แม้แต่โอกิที่เป็นหัวหน้ากลุ่มออเดอร์เนี่ยก็ยังยอมจำนน ซึ่งกล่าวได้ว่าในปัจจุบันตัวละครอุซุกิเคหรือสเลอร์เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนั่นเอง คนต่อมาครับกาคุ ซึ่งเป็นเพื่อนของอุซุกิตั้งแต่อยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอัลคามา หรือคือเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งยุคแรกเริ่มของสเลอร์กาคุเป็นคนที่มีบุคลิกสบายๆผ่อนคลายอยู่ตลอดนะครับผมแทบจะไม่เคยรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าโกรธเคืองอะไรเลย แม้แต่ในสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้เสี่ยงตายเนี่ยเขาก็มักจะทำตัวชิลๆอยู่เสมอ กาคุมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับออเดอร์นะครับเขาสามารถสังหารสมาชิก เจ เอ เอ หลายร้อยคนได้อย่างง่ายดายนะครับและระหว่างการต่อสู้ที่เขาสู้กับนางุโมะหนึ่งในนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดของออเดอร์นางุโมะได้มีการบอกว่ากาคุเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเนี่ยเคยสู้มาด้วยเลย คนต่อมาครับฮารุมะซึ่งก็เป็นหนึ่งในเด็กสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอัลคามานะครับผมที่ถูกช่วยออกมาแล้วก็เป็นสมาชิกยุคแรกเริ่มของสเลอร์ฮารุมะก็เป็นคนที่มีนิสัยผ่อนคลายสบายๆนะครับเขาเนี่ยเดินเข้าไปขอน้ำแร่สักแก้วอย่างใจเย็นนะครับเมื่อเข้าไปในร้านอาหาร แม้ว่าในตอนนั้นจะมีนักฆ่ารายล้อมอยู่ก็ตามนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างสุภาพมากๆนะครับจากที่ชิชิบะได้มีการปะมือกับฮารุมะชิชิบะเนี่ยได้มีการบอกนะครับว่าฮารุมะเป็นคนที่มีแรงเยอะพอๆกับเฮียวนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกออเดอร์ที่มีแรงเยอะเป็นอันดับต้นๆของกลุ่ม ส่วนสไตล์การต่อสู้ของฮารุมะเนี่ยครับก็คือเขาจะต่อสู้โดยการใช้ทักษะการต่อสู้แบบกีฬาที่ใช้ลูกบอลนะครับเช่นฟุตบอลแฮนด์บอลโบลิ่งอเมริกันฟุตบอลโดยจะมีอาวุธเป็นลูกบอลเหล็กคนต่อมาครับคุนาโนมิเป็นเด็กที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอัลคามานะครับแล้วก็เป็นสมาชิกยุคแรกเริ่มของกลุ่มสเลอร์คุนาโนมิเป็นผู้หญิงที่มีความน่าเกรงขามนะครับเธอเนี่ยค่อนข้างตรงไปตรงมา ไร้ความรู้สึก แต่ก็เป็นคนที่มีความเคารพแล้วก็มีมารยาทเช่นกันนะครับแม้บุคลิกเธอจะดูเป็นคนสุดโต่งมองคนอื่นเป็นได้ทั้งมิตรแล้วก็ศัตรูเธอค่อนข้างเป็นห่วงเป็นใยพรรคพวกของตัวเองมากนะครับแล้วก็มีความไร้ความเมตตาต่อศัตรูคุนาโนมิเป็นนักสู้ที่ทรงพลังนะครับมีความสามารถเพียงพอที่จะฆ่าสมาชิกออเดอร์ได้เธอสามารถยกแล้วก็ขว้างรถบรรทุกเคนทะลุกำแพงได้ด้วยถุงมือแม่เหล็กของเธอนะครับเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากๆมันจะทำการปล่อยแม่เหล็กไฟฟ้าที่ติดอยู่บนมือทั้งสองข้างทำให้เธอเนี่ยสามารถสร้างอาวุธจากสภาพแวดล้อมโดยรวมได้หรือแม้แต่การยิงวัตถุต่างๆออกไปนะครับเช่นตะปูไปจนถึงรถขนาดเล็กในปัจจุบันหลังจากที่ต่อสู้กับเฮียวคุนาโนมิเนี่ยได้แขนขาดไปข้างหนึ่งนะครับทำให้เธอได้แขนหุ่นยนต์มานะครับมีประสิทธิภาพในการใช้พลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามากขึ้นกว่าเดิมคนต่อมาครับโกซูเป็นหนึ่งในเด็กที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาเข้ามานะครับแล้วก็เป็นสมาชิกยุคแรกเริ่มของสเลอโกซูเนี่ยเป็นคนที่ชอบการต่อสู้นะครับมีความซาดิสเล็กๆเขาจะรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งโดยตรงนิ้วของโกซูเนี่ยมันจะเป็นอาวุธบางอย่างนะครับที่ทำให้เขาสามารถปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกมาโจมตีได้แล้วก็สามารถส่งคลื่นไฟฟ้าเนี่ยไปยังวัตถุอื่นๆทำให้คนอื่นโดนช็อตได้ด้วยนะครับชิชิบะได้มีการบอกไว้นะครับหลังจากที่โดนสายฟ้าของโกซูโจมตีว่ามันเหมือนโดนปืนช็อตไฟฟ้ายิงคนต่อมาครับเทนคิวหนึ่งในเด็กที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาเข้ามานะครับแล้วก็เป็นสมาชิกยุคแรกเริ่มของสเลอเทนคิวเป็นคนที่ใจเย็นมีความเฉยชามักใช้เวลาไปกับการนอนแล้วก็การอ่านหนังสือพิมพ์นะครับซึ่งเขาดูเป็นคนที่ไร้เดียงสาแล้วก็หลงเชื่อคนอื่นได้ง่ายมากแม้เวลาต่อสู้เนี่ยเทนคิวก็ยังคงรักษาท่าทางที่ดูร่าเริงสงบเยือกเย็นแล้วก็มีความน่าขนลุกอยู่ในนั้นซึ่งเป็นผลงานจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาเข้ามานะครับซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความรู้สึกเทนคิวเนี่ยจึงกลายเป็นคนเดียวที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเทนคิวเนี่ยขาดหลักศีลธรรมมีความเยือกเย็นและไม่ลังเลที่จะใช้กลยุทธ์หรือว่าวิธีการที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องต้องห้ามโดยอาวุธของเทนคิวจะใช้เป็นธนูนะครับซึ่งเขาก็เอามาปรับใช้ให้เข้ากับการโจมตีของเขานะครับมีลูกธนูหลายรูปแบบหรือแม้แต่ใช้สายธนูในการเข้าโจมตีใส่คู่ต่อสู้ก็สามารถทำได้ซึ่งนี่คือสมาชิกยุคแรกเริ่มของสเลอนะครับที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาเข้ามาต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกที่เข้ามาทีหลังนะครับซึ่งคนแรกเนี่ยจะเป็นอุดะอุดะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ เจ เอ เอ หรือสมาพันธ์นักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นสายลับที่สเลอเนี่ยส่งไปซึ่งจริงๆแล้วอุดะมีความสัมพันธ์กับพวกอุซึกิตั้งแต่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าอุดะเนี่ยเหมือนทำงานเป็นครูอยู่ในนั้นนะครับแต่ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้หลบหนีไปพร้อมกับพวกอุซึกิและอุดะก็ถูกดัดแปลงร่างกายของเขานะครับให้เป็นเหมือนมนุษย์ไซบอร์กเขาเนี่ยจะซ่อนอาวุธไว้ในร่างกายของตัวเองนะครับเช่นมีระเบิดฝังอยู่ที่อกซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้โดยการดึงเน็กไท คนต่อมาครับคาชิมะหรือว่าเจ้าหัวกวางนะครับผมซึ่งเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่มีอาวุธทั่วร่างกายคือร่างกายเนี่ยถูกดัดแปลงจนแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์แล้วนะครับโดนตัดแขนตัดขาแยกชิ้นส่วนไปเท่าไหร่ก็สามารถซ่อมกลับคืนมาได้ใหม่นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แข็งแกร่งมากในช่วงแรกนะครับเป็น last boss ของภาคแลบแต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอยู่ในระดับที่สามารถต่อสู้กับออเดอร์ได้คนต่อมาครับคับแจมซึ่งคับแจมเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสะกดจิตคนอื่นนะครับสามารถสะกดจิตคนหลายคนแล้วก็สะกดจิตตัวเองได้ด้วยนะครับคนที่โดนสะกดจิตเนี่ยก็จะทำการตามที่เขาสั่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้รับการกระทบกระเทือนแรงๆเนี่ยก็จะหลุดจากการโดนสะกดจิตแล้วครับแจมจะไม่สามารถสะกดจิตคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองได้นะครับอย่างเช่นไม่สามารถสะกดจิตซากาโมโตะได้ซึ่งเขาเนี่ยเป็นพวกมาโซคิสแบบสุดโต่งนะครับชอบขอให้คนอื่นทรมานตัวเองนะครับคานาคุริเนี่ยเคยบอกให้ครับแจมกั้นหายใจจนกว่าหมดสติซึ่งเขาก็ทำจริงคนต่อมาครับแคโรเลนาริปเปอร์ซึ่งเป็นพี่น้องกับคับแจมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างหยาบคายแล้วก็ใจร้อนโดยเฉพาะพฤติกรรมมาโซคิสของคับแจมเนี่ยก็มักจะทำให้เขาหงุดหงิดอยู่เสมอความสามารถของแคโรเลนาเนี่ยก็คือเขาสามารถพ่นไฟได้นะครับซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเขาทำได้ยังไงเขาสามารถพ่นไฟออกไปโจมตีทำลายเผาพวกยามเฝ้า เจ เอ เอ ได้หลายคนนะครับถึงแม้ว่าหลังจากใช้งานท่านี้แล้วตรงปากของเขาเนี่ยจะมีรอยไหม้แล้วก็ต้องกินน้ำตามหลังจากที่พ่นไฟออกมาคนต่อมาครับคุนากุริซึ่งเป็นออเดอร์แล้วก็เป็นสายลับให้กับพวกสเลอร์นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความชื่นชอบในการทำภาพยนตร์มากๆเป็นผู้กำกับนะครับหนังแนวต่อสู้แบบสมจริงสมจังนะครับเพราะว่า footage ที่เขาได้มาเนี่ยมันได้มาจากการต่อสู้จริงๆอาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำหรับการใช้ถ่ายทำภาพยนตร์นะครับที่ถูกดัดแปลงออกมาให้สามารถต่อสู้ได้แล้วก็ถ่ายไปด้วยได้แล้วคนสุดท้ายครับแมทฮาริกุจิซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำกลุ่มสเลอเขาได้ปรากฏตัวออกมาในภาคพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ซึ่งถูกสั่งให้มาดูแลในชั้น บี หนึ่ง เขาเป็นคนที่คลั่งไคล้วิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับเขามักจะพูดถึงฟิสิกส์แล้วก็เลือดของคนอยู่ตลอดเวลานะครับนอกจากนี้เขาเนี่ยยังเป็นพวกซาดิสแล้วก็มาโซคิสแบบสุดโต่งอีกด้วยนะครับผมเขาชอบจะชิมเลือดแล้วก็กินมันโดยตรงจากถุงเลือดเลยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะกินเนื้อคนก็เป็นได้นะครับดูจากพฤติกรรมแล้วแม้จะใช้เข็มฉีดยาสำหรับการต่อสู้นะครับในการแทงเข้าไปที่เป้าหมายแล้วก็ฉีดอิเล็กโทรดเข้าไปนะครับโดยมันจะไปฝังอยู่ในหัวของผู้ได้รับแล้วก็ส่งเป็นกระแสไฟฟ้าเพื่อสับเปลี่ยนสัญญาณสมองสัญญาณที่สามารถสับเปลี่ยนได้เนี่ยก็ได้แก่สัญญาณเสียงพูดสัญญาณที่สมองใช้ตัดสินว่าใครคือเป้าหมายของการโจมตีอย่างเช่นตอนที่ใช้กับซากาโมโตะนะครับซากาโมโตะเนี่ยต้องการจะโจมตีเขาแต่ว่าเขาก็ใช้สวิตช์สับเปลี่ยนทำให้ซากาโมโตะคิดว่าชินเป็นศัตรูแล้วก็หันไปต่อยชินแทนแล้วนอกจากนี้เขายังมีเข็มฉีดยานะครับที่กระตุ้นความแข็งแกร่งทางกายภาพทำให้กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นมาในทันทีก็คือเป็นผู้ที่ใช้วิทยาศาสตร์ในการต่อสู้นั่นเองอันนี้ก็เป็นสมาชิกทั้งหมดในกลุ่มสเลอร์นะครับผมที่เราได้รู้จักกันนะครับจริงๆก็มีพวกกลุ่มออเดอร์ที่เข้ามาใหม่ด้วยทีหลังนะครับอย่างเช่นโอ กิทานาบาตะหรือว่าตอเลสนะครับผมแต่ว่าพวกนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มสเลอก่อนที่สเลอเนี่ยจะเข้ายึดครอง เจ เอ เอ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ